สวัสดีครับ มาพบพ้อกันคือเก่าครับผม กับช่อง /อีสานพลัดถิ่น เจนจิ Channel ครับผม มื้อนี้ตำอีกแล้วครับพี่น้อง ตำกุ้งสะดุ้ง ลวกหน่อยนึงแล้วก็เอาขึ้นเลยนะครับ ใส่เห็ด เห็ดกระตันครับ เห็ดหูหนูนะครับ ใส่หน่อไม้ ทีแรกว่าใส่หมูยอนำ โอ้ คือสิหลายโพด <laughs> ใส่เห็ดกระตันเอาครับ นี่ครับ เบิ่งเห็ดเลยผม นี่ครับ บ่แม่นปลาหมึกเด้ครับพี่น้องเอ้ย เห็ด <laughs> มื้อนี้บ่เฮ็ดเผ็ดปานใดครับ นี่ครับ กะพอหน่อยนึง บ่เผ็ดปานใดหรอก พอหูรูปอยู่หรอกครับ กุ้งบักใหญ่พอครับ โตบ่ได้น้อยแล้วนะครับ โตใหญ่ นี่ครับ ถ่ายรูปกันเด้อ โอเค กินได้ เบิ่งเห็ด ผมจะให้เบิ่งเห็ดผม พี่น้องบ่ <laughs> ถ่ายรูปก่อน โอเค กินได้ <laughs> สุดดาวกูเด้อ ว้าย คือเผ็ดแท้บัดนี้ อุตส่าห์ว่าบ่เผ็ดได้เนี่ย อื้อหือ เดี๋ยวการพี่น้องครับ อย่าลอกเลียนแบบเด้อ <laughs> สูตรมั่ว กึดกึดกึดดีขนาดนั้น ใส่แกงหน่อไม้ด้วยเนาะ ใส่ข้าวจังหน่อยก็ได้ครับ ลุย อื้อหือ กุ้งสะดุ้ง ตัวบักใหญ่ อื้อหือ อยู่กรุงเทพนานๆที่ได้กินดอกกระเจียว <laughs> พี่น้องผมจะอ้างท่านแหละ <laughs> นานๆได้เจอนะครับ เจอเฮ็ดได้ เจอเฮ็ดกับดอกกระเจียว ลืมบอกไป ผมใส่หน่อไม้นำครับ หน่อไม้ต้องหลาย ผมใส่ หน่อไม้ ใส่หน่อไม้ต้ม ตัวใหญ่มาก เต็มปากเต็มคำ หน่อไม้ ใส่พริกแห้งครึ่งกำ พริกสุกครึ่งกำ ปกตินี่ 3 กำ <laughs> บ่ไหวพี่น้องเอ้ย เผ็ด แซ่บๆนำกันครับผม คือเผ็ดป่ะนะ เผ็ดนะผักขึ้นฉ่ายวะ คลิปนี้ขอจักล้านวิวหน่อยเด้อ <laughs> ลงทุนเมื่อหลายแล้ว เผ็ดเด้อพี่น้องอย่าว่าบ่เผ็ดนะ <laughs> เรื่องหลายครับ เผ็ด โอ้เผ็ดพี่น้อง <laughs> ว่าบ่เผ็ดเผ็ดได้ ตัวบักใหญ่กุ้งก็ได้ครับ มา เอาให้มันหมด โอ้ ใหญ่เกิน <laughs> เบิ่งไมค์ครับ <laughs> ติดอยู่บ่อะ ติดอยู่ หน่อไม้ครับ <laughs> ใส่มือเดียวเลย ขนาดว่าบ่เผ็ดเลยเนี่ย ก็ยังเผ็ด บ่เผ็ดบ่แซ่บพี่น้อง <laughs> เผ็ดครับพี่น้อง สวัสดีครับ ไปแล้วครับผม